เนื้อข้างในของเขานะคะ กุ้งดองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ เมนูไล่หวัดค่ะเพิ่งฟื้นไข้นะคะ ตำกุ้งดองค่ะ กุ้งนะคะ ดองไว้แล้วก็ไม่ทันได้กินนะคะ เป็นไข้ก่อน วันนี้ฟื้นไข้แล้วค่ะ ก็เลยเอามาตำนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ มะเขือเทศนะคะ หลากสีมากๆเลยเห็นไหมคะ กินกับ กระเทียมโทนดองนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆรู้จักมะเขือเทศ ช็อกโกแลตไหมคะ เคยกินกันไหมแม่ค้าเขาบอกว่าอร่อยมาก ก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะคะมะเขือเทศช็อกโกแลตค่ะตำกุ้งดองมะเขือเทศช็อกโกแลตเนาะก็จะกินกับ ผักสดๆอีกเช่นเคยค่ะ มีผักแคลด้วยนะคะ ลงมือกินกันเลยค่ะคำแรกนะคะ ขอกินกุ้งก่อนเลยนะคะ กุ้งนะคะ แซ่บมาก อร่อยจริงค่ะ เดี๋ยวขอชิมมะเขือเทศช็อกโกแลตหน่อยนะคะ วิตามินซีนะคะ ช่วยไล่หวัด สุดยอดมาก อร่อยจริงค่ะ เนื้อแน่น เนื้อข้างในของเขานะคะ รสชาติก็หวานอร่อยดีค่ะ ติดใจแล้วค่ะ กุ้งดองนะคะ แซ่บมาก เมื่อคืนนอนดูน้องโก้ กินส้มตำอยากกินมาก แต่ว่าขอกินตำกุ้งก่อนก็แล้วกัน นี่มะเขือเทศ สีเหลือง ครับ ผักแคลนะคะ เพิ่มแคลเซียม เพิ่มวิตามินซี มีแร่ธาตุหลายอย่าง บำรุงกระดูก อร่อยมาก อันนี้เจ้านี้ไม่อร่อย กระเทียมโทน ไม่ชอบรสนี้ หวานเกิน กุ้งอร่อยมาก ไม่เคยเอากุ้งดองมาตำเลย กุ้งดองซีอิ๊ว ใส่เหล้าหงด้วย แซ่บ ติดใจมะเขือเทศมาก เราจะไม่กินหมด จะเอาเม็ดเขาไปปลูกค่ะ อันนี้มะเขือเทศปกติทั่วไป ที่ใส่ข้าวผัด เจ้านี้จะมีรสเปรี้ยว บางเจ้าก็จะมีรสหวานหวาน เปรี้ยวๆหวานหวาน แต่นี่ปั่นอร่อยนะ อันนี้ต้องชื่อว่า ตำมะเขือเทศกุ้งดองใช่ไหม ถ้าตำกุ้งดองมะเขือเทศมันเยอะกว่า อร่อย สมกับอยากเลย 3 วันไม่ได้กิน นอนซมอยู่3วันนะคะ แถวบ้านเขาเผา ไร่ข้าวโพด เพราะเราเป็นคนแพ้ควันมาก ก็เลย มาลาย จากหายใจไม่ออกธรรมดากลายเป็นหวัดไปเลย น้ำทะลัก แซ่บมาก น้ำใบเตยนะคะ ต้มเอง ต้มแบบเข้มข้นเลย ฟื้นฟูร่างกายหน่อยค่ะ กุ้งดองตำอร่อยจริง แนะนำเลยนะคะ ดองเอง แล้วก็มาตำเอง ทำกุ้งดองของป้าเล็กไม่ยากนะคะ น้ำเปล่า ตั้งไฟ ซอส ฝาเขียวใส่ไป แล้วก็น้ำตาลทราย แต่น้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เหล้าครึ่งฝา เหล้าแดง แล้วก็เคี่ยว ให้เหล้าระเหยให้หมด แล้วเหลือไว้แต่กลิ่นหอม ชิมรสชาติด้วยนะคะ เอารสชาติที่เราชอบ แต่ของเบิร์ตจะทำแบบ ไม่เค็มเนาะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอามาตำหรือว่ามากินกับซีฟู้ดอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยไว้ให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็เอามาดองกับกุ้ง ก็หั่นกระเทียมใส่ ทำเหมือนที่เขาดองนั่นแหละค่ะ แต่อันนี้สูตรอะแดป มโน <laughs> แต่ก็อร่อย ใช้ซอสฝาเขียวธรรมดานี่แหละค่ะ ปรุงเอา อร่อยมาก สุดติง แซ่บเวอร์ อาการมึนอาการอื่นๆหายไปเลยค่ะ เจอสูตรนี้เข้าไป ดองเองก็ได้กินเยอะนะคะ ซื้อเขาก็100นิดเดียว เด็กๆที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศนะ ถ้าเจอมะเขือเทศช็อกโกแลตไปเนี่ย รับรองกินได้แน่นอนค่ะ อยากได้เม็ดเขาอะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่า แต่อันนี้เพาะขึ้น กระเทียมไม่เอาละ หวานติดปากติดคอเลย แสงแดดส่องขึ้นมาพอดี มันทำให้ดูขาวขึ้น ตัวกำลังพอดีกินนะคะ โล260 บ้านอยู่ติดถนน สดชื่น ได้แรง ม้วนเดียวจบเรียบร้อยค่ะ แซ่บมากขอบอกแนะนำเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยเอากุ้งดองมาตำเนาะลองเอามาตำนะคะ แซ่บจริงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ